Let's go. Cause I feel like I'm in and I feel like I gotta get away, get away, get away. But I don't, that I don't, that I won't.
สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่กับเกม Kanjozoku Game นะครับผม เกมใน Steam ราคาไม่ถึงร้อยนะ ลองหามาเล่นดูครับ อันนี้เราจะมาลอง Civic อี จี นะครับ All Wheel Drive หกร้อยสี่สิบห้า แรงม้า นี่ เครื่องก็จูนอะไรมาเหรอ นี่ครับ อัพเต็ม ห้าทับห้า แล้ว เทอร์โบ ลูกก้านข้อ ทำมาหมดครับ หัวฉีด อี ซี ยู จูน คือทำเต็มมาหมดแล้วครับ ห้าทับห้า นะ วิวก็แต่งก็เรียบร้อย ทับ suspension การเซ็ตล้อก็โอเคอยู่ครับ พอรับได้กับแรงม้า หกร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะ แต่ไม่รู้ใครจะเซ็ตล้อช่วงล่างยังไงก็ไปลองหาเซ็ตกันดูครับ มันช่วยได้อยู่นะครับ เวลารถแรงๆอ่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่เซ็ตล้อเวลารถแรงมาก มันจะเสียการทรงตัว มันจะเลี้ยวยาก โอเค เดี๋ยวเรามาลอง All Wheel Drive หกร้อย มากันครับ ไปกันเลย เอามีเพื่อนด้วย นี่เสียงนะครับ เอาละครับ อื้อหือโคตรแรง โห แรงจัดครับ โห เสียงเบรก เบรกเดิมแน่เลย นะครับ เราจะลองเล่นออนไลน์ครับ ตอนนี้มี player อยู่หกคน เดี๋ยวเรารอเวลาครับ เราจะขับเล่นรอก่อนก็ได้นะ ห้าสิบวิ อุ้ยอุ้ย มา มา โคตรแรง โอ้โหยสายมุดครับ สายมุด <laughs> แรงจัด โห สามร้อยครับ สามร้อยสิบ สามร้อยยี่สิบ อือหือ เดี๋ยวผมหนีตำรวจก่อนโหกี่คันแล้ววะตำรวจ โอ้ยเจอตำรวจอีกแล้ว สามร้อยแล้วครับ ดูดิจะอัดได้เท่าไหร่ สามร้อยสี่สิบ อืมสามร้อยห้าสิบ วิ่งยังกับซุปเปอร์คาร์นะครับ โคตรแรง อ้าวหนีรอดแล้วครับ เสียงเบรกแสบดากมาก เก้าวีแล้วครับ เสียงโบ เราต้องขับช้าๆรถตำรวจ ถ้าขับเกินเก้าสิบนี่ตำรวจตามครับ มา ไป โอ้ย แรงจัด โอ้โห จบกัน <laughs> ชนรถตำรวจเรียบร้อย พอครับ game over โอ้โห โอ้โหรถตำรวจห้าคัน ขอหนีก่อน เจอเพื่อนข้างหน้าครับ โหยเจอตำรวจอีกแล้ว เจ็ดคัน เรียบร้อยครับหนีพ้นแล้ว โอเคครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ Civic All Wheel Drive หกร้อยม้า โคตรแรงเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปต่อไปครับจะเอารถคันไหนมาซิ่ง รอติดตามชมกันนะครับ